Hi สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วกับ Channel Specialz Gz คนชื่อเกมที่ชอบเล่นเกมนะครับผมวันนี้เราอยู่กับ Ragnarok Online Classic จี จี ที นั่นเองนะครับผมอัปเดตเมื่อวันที่ สิบเก้า เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองนะครับ กิจกรรมใหม่นะครับ Umbrella Event นั่นเองนะครับผมได้ อี เอ็กซ์ พี แล้วก็ได้ของสวมใส่นิดๆหน่อยๆนะครับก็มันมี monster อยู่ สาม ตัวที่เราต้องไปตีนะครับ นั่นก็คือ Wooden Fighter Wooden Shooter และก็ Parasite นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปทำกันเลยนะครับผมเริ่มแรกเราเข้าเมืองที่เข้ายากที่สุดก่อนนะครับ ก็คือมอล็อกนั่นเองครับ เพื่อวาร์ปไปที่โคโมโดนั่นเองนะครับผมไปกันเลย เอาละครับผมนี่วาร์ปไปนี่ครับ วาร์ปไปที่โคโมโดครับผมฟริ้งเรามาโคโมโดแล้วนะครับผมเราก็วาร์ปต่อครับไปที่อัมเบร่านั่นเองนะครับพันแปดนะครับไปเลย ฟึ่งฟึ่งเรามาถึงแล้วนะครับผมจุดรับ quest ก็คือจุดนี้นั่นเองครับอมโซเยอร์นั่นเองนะครับแน่นอนข้าจะช่วยท่านเองนี่ครับของที่เขาต้องการก็คือ Wooden Fighter สิบห้า ตัวครับ Wooden Shooter สิบ ตัวและก็ Parasite ห้า ตัวนั่นเองนะครับอ่ะเรามาลุยกันเลยดีกว่าว่า monster มันอยู่ map ไหนกันบ้างนะครับอ่าลงมาเลยครับ เราต้องเดินขึ้นบันไดวนนะครับผมนี่บันไดวนครับ ลงล่างครับ map นี้จะมี Wooden Shooter อยู่นะครับผมแต่มันหาค่อนข้างยากนะครับ Wooden Shooter เนี่ยเนี่ยครับมันจะเป็นแบบนี้ครับนี่มันหาหายากมากนะครับ มันมีประมาณ สิบ ตัวในแผนที่นะครับ และผมอยากให้เพื่อนๆวนหาอยู่บริเวณด้านล่างนี้นะครับผมบริเวณพื้นตรงนี้จะเอ่อเยอะที่สุดนะครับผมอ่ะตอนนี้เราก็หา Wooden Shooter อย่างเดียวนะครับผมเดี๋ยวเราตัดไปที่ตอนที่หา Wooden Shooter เสร็จเลยนะครับผม
Two thousand years later.
เอาละครับผมหลังจากที่เราตี Wooden Shooter ครบแล้ว เราก็ลงมาแผนที่ด้านล่างได้เลยครับ เพื่อที่จะไปตี monster ตัวต่อไปที่มีชื่อว่า Wooden Fighter นั่นเองนะครับผม แผนที่นี้จะ Wooden Fighter จะค่อนข้างเยอะนะครับผมอ่านี่ครับ Wooden Fighter จะเป็นลิงกระโดดกระโดดนะครับผมส่วน Wooden Shooter จะเป็นลิงที่ยิงหนังกระติกนั่นเองนะครับ เราก็ตี Wooden Fighter จำนวน สิบห้า ตัวในแผนที่นี้ได้เลยครับผม เอาละครับ หลังจากที่เราตี Wooden Fighter เรียบร้อย ตัวสุดท้ายเป็น Parasite นั่นเองนะครับ เราก็ warp มาด้านขวาเลยครับ จุดขวาแดงตรงนี้เลย เพื่อที่จะไปแผนที่ต่อไปนะครับ เป็นแผนที่ที่สามนะครับ Parasite นั่นเอง จะมี Parasite เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับผม แผนที่นี้จะเป็น Parasite นั่นเองนะครับ ตีทั้งหมดห้าตัวครับผม นี่ไง น้องน้องตัวนิดเดียวครับผมนั่งอยู่บนใบไม้นี่ครับ Parasite ก็เยอะครับแผนที่นี้ เห็นไหมหนาแน่นเลยครับน้อง น้องหนาแน่นมากๆ โอเคครับ ก็หลังจากที่เราเสร็จแล้วเราก็กลับไปส่ง ส่ง ส่งเนี่ย ส่งปุ๊บไปเนี่ย เราจะได้ อ่า Luxury Dinner หนึ่งอันนะครับ พร้อมกับนี่ครับ Suspicious Melon จำนวนหนึ่งอันเช่นกันนะครับผม ใช้ทั้งหมด สิบสี่ อันเพื่อแลก Frog Hat นั่นเองนะครับ แล้วก็ อ่า ไอ Costume Rose Cast Case เนี่ย ใช้ Suspicious Melon เจ็ด อัน พร้อมกับ เอ่อ Frog Hat ด้วยนะครับ ก็เท่ากับว่าเราต้องใช้ เอ่อ Suspicious Melon เนี่ย ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด อันนะครับ แต่ว่าเราจะทำได้วันละหนึ่งครั้ง แต่เราจะ เอ่อ รี request ได้โดยการใช้มะละกอนั่นเองนะครับ หรือ Silver Wine นั่นเองนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับสำหรับ quest อัมบาร่า พร้อมกับเราจะได้ อี เอ็กซ์ พี ด้วยนะครับ สามหมื่นหกพัน พร้อมกับ job หมื่นห้าพัน นั่นเองนะครับ ทำสิบครั้งก็ สามแสน นะครับ โอ้ ทำยี่สิบครั้งก็ โอ้ อี เอ็กซ์ พี เกือบล้านนะครับผม ลอง ลองดูนะครับ เราเป็น อีเวนต์ในการเปิดแผนที่อัมบาร่านั่นเองนะครับ ยังไงก็ชื่นชอบยังไงฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ